วันนี้โชว์เอ้ย อีกอีกอีกครับอีกอีกอีกเฮ้ย อีกรอบอีกรอบเอ้ย น้ำพริกกะปิครับทีเด็ดเลยครับวันนี้โอ้โห
ไข่
แซ่บๆกับจารย์สุขเลยครับเอ้ยไม่หยุดยังยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกโอ้โอเคครับพอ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  เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้กินครับเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
เดี๋ยวจะไม่ได้กิน คั่วบ่าหย่อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผมหลังจากเลิกงานยามเย็นเนาะ เราก็จะไปหาทำเมนูกันกินนะครับผม วันนี้น่าวันนี้เป็นน้ำพริกกะปิครับผมนี่ ปลาทูตัวงามเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาทูตัวงามกินน้ำพริกกะปิเนาะ กับข้าวมื้อเย็นกับจารย์สุขนะครับผม วันนี้ให้ผู้ช่วยเชฟเขาจัดการนะครับผมวันนี้จารย์สุขไม่ได้ลงมือนะครับ เป็นคิวของผู้ช่วยเชฟ หลังจากเรา ทอดเสร็จเนาะเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับผมนี่เป็นชิ้น กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยๆนะครับผมไข่ชะอมทอดนะครับ เมนูแสนอร่อยอีกหนึ่งเมนูนะครับวันนี้ จัดไปครับผม โอเค โอเคครับเดี๋ยวมากินกับจารย์สุขนะครับผมวันนี้ เมนูง่ายๆเนาะทำกินง่ายๆครับ ตามสไตล์วิถีก่อสร้างนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการตำน้ำพริกกะปินะครับผมเราตำพริกสดไว้แล้วเนาะ เอาเผ็ดพอประมาณครับแล้วก็ใส่กะปิลงไปนะครับ กะปิขนาดนี้ใส่ลงไปสักประมาณ สองช้อนสองสองข้อนะครับผมแล้วก็โขลกเขาให้เข้ากันนะครับเติมด้วยน้ำอุ่นนะครับผม
น้ำร้อน
น้ำอุ่นใส่ใส่น้ำอุ่นนะพี่น้อง อืมคลุกเคล้าให้เข้ากัน น่าทานมากเลยพี่น้อง เติมน้ำอุ่น อืม แล้วก็ตามมาด้วย
มะนาว
มะนาวครับผมมะนาวมะนาวสดนะครับ ใส่มะนาวครับฝานมะนาวโอ้โหมะนาวไม่ค่อยมีน้ำเลยพี่น้องมะนาวหน้าเล้ง น้ำไม่มีเลย อืม เอ้ย
ก็มีอยู่นะ
มะนาว มะนาวเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวเผ็ดหวานนะครับจารย์สุขชอบประมาณนี้ นะครับ ด้วยชูนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับชูใส่เข้าไป น้ำตาลใส่ยังครับ
น้ำตาลใส่ตอนตำ
เป็นน้ำตาลนะครับผมอืม โอ้โหน่ากินน่าทานมากเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดจริงๆครับน้ำพริกกะปิ อือหือ ไม่มีมะเขือเลนนะครับมะเขือเลน
อะไรมะเขือ
มะเขือ
จะใส่ทำไมมะเฟือง
พวงนะครับมะเขือพวงไม่มีนะครับผม
ไปดูดิที่ต้น
ไม่เขือพวงไม่มีครับไม่มีไม่วันนี้ไม่มีมะเขือพวง แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผม เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับแซ่บๆเลยครับผมวันนี้
นี่ยังแย่อ๋อมะเขือพวง้
โอ มะเขือพวงได้มาแล้วครับขอบคุณครับ นี่ครับ มะเขือพวง
ฮะ
อืม หั่นก่อนนิดนึงครับ เพื่อความเข้มข้น ใส่มะเขือพวงลงไปนะครับผม คนๆให้เข้ากันนะครับ โอเคครับได้เลยครับผมน้ำพริกกะปิของเรานะครับผม ทีเด็ดเลยครับได้ตักใส่จานใส่ถ้วยเลยครับผม ใส่ถ้วยแล้วก็มากินข้าวแซ่บๆน้ำกัน อืม มาครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขครับผมไข่ชะอมทอดน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด เด็ดอีกแล้วครับผม มามามาพี่น้องมากินข้าวเย็นด้วยกันครับผม จารย์สุขครับผม ลงมือเลยพี่น้องไม่รอช้าข้าวก็ร้อน น้ำพริกก็ก็เผ็ด นี่พี่น้อง จัดไป เต็มระบบเลย อืม ปลาทูยกตัวเลย อืม ยกตัวเลย อืม กินข้าวเป็นหม้อแน่วันนี้ อืม เมนูกับข้าวมื้อเย็น อืม อนุญาตใช้มือ อืม เด็ดเด็ด อืม อืม เด็ดเด็ดไปน้อง เลือก
กลับยัง กินข้าวไหมแม่ทอดไก่ไว้ให้ ทอดแล้ว ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก ลับมาจะถึงกี่ทุ่ม
สุดยอดเลย อืม ทีเด็ด อืม อืม โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอลำลาเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้ามาอัปเดตกันใหม่ครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ